รถยนต์แดกแดกทางตรงครับ
อ๋อ
ประเภทดีเซลทางตรง
มาแล้วนี่มาแล้ว
ไปกันแล้วเราต้องไปดูกันตะมันใครใครพุทธิเมธแก่กล้าบอกผม ชิมยองครับดาวทันไม่ได้เจ็ดหกครับไปดูกันว่าชิมยองทันไม่ทันครับไปทางด้านทิศตะวันตกแหมเราชะเง้อหน่อยในจอทีวีแหมหล่อนะกันโกงออกมาเลยเจ้าก๊อฟพุทธิเมธแก่กล้าเข้าภาคของซิ่งครับยังได้นำอยู่เอาแล้วเข้าภาคกองซิ่งมากีวีสังตามมาอันดับที่หนึ่งกองซิ่งอันดับที่สองกีวีสัง
แหมเจ้าของสนามซะด้วยวันนี้ไม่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 มีปัญหาสำหรับวันนี้ต้องประคองให้ได้นะครับมีโอกาสต้องแซงอันดับที่หนึ่งให้ได้
เอาแล้ว เจ้าชิมยองครับคนนี้ไม่ใช่โกหกเจ้าทีมงานมาอันดับที่สามแล้วที่สามเจ้าทุเรียนซิ่งโอ้โหพี่วันที่สอนมาด้วยที่สาม
มาแล้วเหรอฟิวรีสอร์ทมาแล้วเหรอ
มา นี่มาแล้วที่สามครับโอ้โหทีมที่สี่สุภกิจแสงนินเกิดเอาแล้วโอ้ที่ห้าไหวเอาแล้วลีโออยู่ที่ไหนลีโอแล้วก็หญิงช้างด้วยแล้วก็ยังมีเจ้าเหยินบริสุทธิ์ทรัพย์
อ่าลีโออยู่สองจังหวะด้วย
ต้องยอมรับครับเจ้าเหยินประดิษฐ์สุขทรัพย์ครับแหมทีมงานช่างแบงค์กระทิงนี้ใจเองมันกล้าเอาบังลงไปแบกธงสู่ซุปเปอร์คัพเลยโอ้ทำได้ดีทำได้ดีครับว่าของซิ่งมาขึ้นมาโดนเจ้าก๊อฟพุทธิเมธแก่กล้าอันดับที่สองยังเป็นชิปยองครับนี่ ไม่ใช่แล้วชิปยองโดนฟุยวาดิสอนเข้าไปแล้ว
โดนไปแล้ว
โดนไปแล้ว
โอ
ชิป้ยองก็หลุดไปเลยเอาฟุยวาดิสอนโดนเจ้าต้าสุภกิจแสงนินเกิดเข้าไปอีกโอ้ยไขว้กันไปไขว้กันมาแลกกันไปแลกกันมาสุดจริง
สุดจริงๆสุดจริงๆแบบนี้มันแน่ปีนี้มันแน่ แหม เอ้า เอ้าคิมไปไหนแล้วอ่ะ ไอ้คิม คิมให้ไปแล้ว อ้าวลีโอไม่ได้ไปกินเหล้าเพราะกินเหล้าขาวเหรอ
โอ้โหนี่ครับแปดสิบห้าครับประเด็นสุด ทีมงานช่างบ้านกระทิงฮะไปดูผู้นำเอาแล้วยังไงพุทธเมธแก่กล้าในเรื่องความสดของเจ้าต้าสุภกิจแสงนินเกิดมันจี๊ดจริงๆตะมันมันจี๊ดจริ
จริงๆอันนี้ถึงรอบสนามเท่านั้นอะไรก็มันจะเกิดขึ้นได้อะไรก็จะเกิดขึ้นได้
งๆ โอ้โห เอาแล้วติดเข้าไปแล้วระหว่างสองจังหวะทีมงานดึงพยายามตูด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 ขึ้นมาแต่แต่
เราไปขี่คู่กันล่ะ
ตรงแต่ตรงแต่มาทั้งบึกทั้งยกเลย
โอ้โหแล้วอะไรมันจะไปแบบนั้นเนี่ย
โอ้โหแล้วอยู่จอมอนิเตอร์เดียวกันด้วยแต่มันแต่เหี่ยวหัวใจจะวาย
เฮ้ยวันนี้แหละเรากินยาแก้ความดันไปแล้วเราไม่กลัวแล้ว
โอ้โหแล้วรอบรอบสุดท้ายหรือยังเนี่ยเอาแล้วรอบสุดท้ายน้องสุดท้ายด้วยโอ้โหมาเลยวันนี้เตชินก็ยังฉายไม่ออกรวมไปถึงประเด็นสุดท้ายเขาเป็นรถบางลงเพียงคันเดียว
นะเอา รอบสุดท้ายด้วยรอบสุดท้ายแล้ว
มาแล้ว สองโค้ง สองโค้ง
เอาแล้ว
สองโค้ง
เอาแล้ว
และ
สุภกิจสุภกิจ
ข้าวฟ่าง
สุภกิจแสงนินครับสุภกิจสุภกิจเอ้
ข้าวฟ่างกองซิ่งเข้าเส้นชัย
ใช่ อ๋อ
หนึ่งเจ็ดตามด้วยแปดสิบเก้า
เดินหนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งฟิวอดิศรวิสา
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกครับ
หนึ่งหนึ่งหกไหวทอร์นาโด
แล้วก็ตามมาด้วย
หกสิบหกพันธิวา คุณคณะครับคันนี้ครับ
เสียพอดี
แล้วก็พีรพัฒน์บุญชูก็ต้องเป็นเบอร์เจ็ดสิบแปดเบอร์เบอร์อะไรไม่รู้เบอร์
ครับ